เกิดขึ้นนะครับที่บุรีรัมย์ครับชาวบ้านเขาไม่เชื่อนะครับว่าศาลาวัดที่เพิ่งสร้างเสร็จเนี่ยไฟมันจะไหม้เพราะสาเหตุก็คือไฟฟ้าลัดวงจรเพราะยังไม่มีการต่อไฟเข้าไปในศาลาเพิ่งสร้างเสร็จแบบนี้ชาวบ้านก็เลยเชื่อกันแบบนี้ครับบอกว่าที่เกิดเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากอาถรรพ์ของป่าช้าดึกดำบรรพ์ท่านผู้ชมไปดูสภาพของศาลาวัดที่เกิดไฟไหม้หน่อยนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่ซากปรักหักพัง
ค่ะ
นี่ฮะ เป็นเถ้าเป็นฐานแบบนี้ชาวบ้านก็ใส่ชุดดำกันมาแล้วก็ยกมือไหว้ชาวบ้านเขาก็เสียอกเสียใจนะครับ ทุกคนก็ร่วมบุญกันนะครับนะในการสร้างศาลาแห่งนี้ขึ้นมาจนใหญ่โตโอโถงโอ้แต่น่าแปลกใจคุณเอ
อืม
คุณก้อยฮะท่านผู้ชมพระประธานท่านไม่ได้เป็นอะไรเลยนะเนี่ย
ค่ะ โอ้โห
โอ้โหเนี่ยเป็นบุญตาของลูกช้างเหลือเกินนะครับได้เห็นนะท่านแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ดูสิ
อ๋อนี่ชาวบ้านตอนที่มากราบถึงกับหลั่งน้ำตาเลยนะ
โอ้ พระประธานนะไฟทำอะไรท่านไม่ได้เลยนะครับโอ้โหศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับวัดอะไรเนี่ยศาลาวัดบัวบูรประชาสมังคีครับที่บุรีรัมย์ ไฟไหม้ช่วงตี 2ที่ผ่านมา ชาวบ้านเนี่ยที่เขาร้องไห้เขาเสียใจเนี่ยเพราะว่าเขาอยากจะสนับเขาเรียกว่าอะไรเขาอยากจะอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาเขาอยากจะทนุบำรุงพระพุทธศาสนาก็ร่วมแรงร่วมใจนะเงินมีบ้างเยอะบ้างก็ทำบุญกันไปบางคนมีเล็กน้อย
ค่ะ
ก็ร่วมกันนะบุญใหญ่ในการสร้างศาลาวัดมีองค์พระประธานด้วยมาจากอะไรครับทำกฐินบ้างละนะกฐินไม่พอก็ทำเป็นกองผ้าป่าแบบนี้แล้วก็บอกญาติพี่น้องที่ไปทำงานต่างจังหวัดก็ไปบอกบุญต่อกันไปแบบนี้บุญมันเยอะนะเขาก็ร่วมสร้างกันจนกระทั่งนั้นล่วงเลยมา4 ปีเนี่ยกว่าจะสร้างเสร็จชาวบ้านเขาถึงเสียใจครับท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์ครั้งนี้นะชาวบ้านก็พูดกันไปต่างๆนานาเขางงนะครับบอกว่าเอ๊ะมันจะเป็นไร้วงจรได้ยังไงอ่ะ
อืม
ศาลาไม่ได้เดินไฟฟ้าแบบเนี้ยมีแค่ปลั๊กไฟนะฮะไว้ที่หน้าเสาแล้วเสาเนี่ยมันอยู่หน้าศาลาแค่จุดเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ
มันไว้สำหรับพ่วงในยามจำเป็นเท่านั้นเองและไม่ได้ใช้มาตั้งหลายวันแล้วเนี่ย 3-4 วันได้มันแปลกไม่ได้ยังไง วันนี้คุณสมยงนะครับซึ่งเป็นกรรมการวัดท่านก็บอกแบบนี้นะครับว่าตัวศาลาน่ะมันไม่มีจุดไหนเลยเป็นฉนวน นะที่จะทำให้เกิดไฟไหม้แม้แต่จุดเดียวมันไม่มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ยตัดทิ้งออกไปได้เลยส่วนประเด็นการที่ชาวบ้านมาจุดธงจุดเทียนเนี่ยคุณสมยมบอกว่าอันนี้ก็ไม่เชื่ออยู่เหมือนกันว่าเทียนเนี่ยนะมันจะอยู่ได้นานถึงตี 2แบบนี้นะโดนลมนิดเดียวมันก็ดับแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ยังงงและก็เกิดความรู้สึกแปลกใจว่าหลังนี้ศาลาวัดเนี่ยไฟไหม้เกิดขึ้นได้อย่างไรลองฟังกันดูครับ
ไฟฟ้าลัดวงจรเป็นไปบ่ได้นะครับเพราะว่าไฟฟ้านี่คือตัวนี้คือต่อมาไว้ซื้อๆมาต่ออยู่ระดับนี้แต่เราสิใส่งานคือเราต้องมีปลั๊กสามตาใช่ไหมครับเนี่ย
ฮะ ฮะ ครับ
มันจะมีเบรกเกอร์พวกนี้มาอยู่นี่มันจะมีเบรกเกอร์กับมีปลั๊กสามตาอยู่นี่ถ้าเราสิใส่งานเราคือเสียบมาอยู่นี่
อืม
นี่คือ
ก็คือเสียบแค่จุดเดียว
แค่จุดเดียวครับ
แล้วตอนเกิดเหตุคือไฟลุกมาจาก
ไฟอยู่นู่นครับ
ฮะ
มาโฮมอยู่คน
ฮะ
มาจาก ครับจากพระประธาน
เบื้องต้นก็คือคาดว่าสาเหตุที่ว่าไฟฟ้าลัดวงจรก็คือเป็นไปไม่ได้นะ
เป็นไปบ่ได้ครับ
แต่เห็นบอกว่า
ค่ะ
มีเสียงระเบิดดังขึ้นบริเวณหน้าพระประธานด้วย
ประมาณ3 ครั้ง ตูมตูมตูมอย่างเงี้ยแล้วไฟก็ไหม้ลามเร็วเลยอ่ะ
บริเวณแถวๆพระประธานนะแต่พระประธานไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ
ใช่ ไม่เป็นอะไรเลย
โอ้โหฮะ วันนี้เองครับชาวบ้านนะฮะในหมู่บ้านเขาบอกแบบนี้ว่าสาเหตุนะมันเป็นไปได้ไหมเนี่ยในการไฟไหม้ศาลาวัดครั้งนี้นะครับเขาบอกว่าน่าจะเป็นอาถรรพ์แล้วล่ะเพราะศาลาวัดเนี่ยสร้างทับป่าช้าเก่าเป็นป่าช้าดึกดำบรรพ์อายุกว่า100 ปีแบบนี้เป็นที่อยู่ของภูตผีปีศาจอะไรแบบนี้ชาวบ้านเขาเชื่อกันแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้ที่ศาลาวัดนั้น จะเกิดเพราะอะไรตอนนี้พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่แล้วครับไปตรวจสอบว่าเกิดด้วยสาเหตุอะไรเดี๋ยวก็รู้กันนะครับว่า
ค่ะ
ไฟไหม้ครั้งนี้เกิดจากอะไร
ค่ะตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ว่าเอ๊ะมีคนแอบไปจุดธูปจุดเทียนหรือเปล่านะคะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม